ที่มันเป็นธรรมทานสามารถช่วยเหลือได้ โดยไม่ต้องเป็นกินยา ถ้าเราได้ยินเสียงเขาจะด่าและดุเราหมดดุด่าโคตรพ่อโคตรแม่เอาถึงจักรวาลและสถาบันมา ก็อยากให้โยมนั้นรีบหาย เป็นไปได้เนี่ยเอาเบอร์โทรแล้วโทรมาจะบอก ถ้าได้ยินเสียงให้ใช้คำว่าใช้ภาษากวนๆน่ะแบบว่าเขาเรียกว่าถ้าได้ยินเราก็กวนประสาทเขาคืน บางครั้งมันจะเป็นเสียงพวกกายทิพย์บางครั้งก็เป็นของคุณไสยแล้วแต่ใครจะเกลียดกับผมนะ คนเราทำอะไรห้ามโกหกกัน เรียนอะไรมาก็ห้ามโกหก อย่าไปหากินสิ่งเหล่านี้ แต่บางครั้งไม่มีมันมีหลักวิทยาศาสตร์ และพุทธศาสตร์ไสยศาสตร์ด้วย เราจะงมงายทุกอย่าง โลกนี้ 2,500 กว่าปีแล้ว ศาสนาจะเสื่อมไม่เสื่อมอยู่ที่เรา แต่โลกนี้ถ้าใครเป็นนี่น่าสงสารหนึ่งจะเป็นคนอยู่